เต็มที่นะเต็มที่นะ
เต้นหาจังหวะต่อยไม่ใช่เต้น หมอลำซิ่งอย่างเดียว
ต่อยแรงๆป้านมึงไม่ต่อยไม่แรงโดนนะ ไม่มีประโยชน์ต่อยแรงดิไม่เคยหรอก
ดึงแล้วออกดึงแล้วออก
กระสอบกระสอบ
ไม่ใช่ดึงหนีเพื่อให้เขาต่อยหลุดอย่างเดียวดึงปุ๊บเขาหลุดปุ๊บหาจังหวะออก
ไปไหนอะใหม่ไปไหนเงียบเลยกระสอบ
เสียไปแล้วสองแต้มนะปั้นเสียไปแล้วสองแต้ม ถ้าเสียแต้มมาเต้นหนีทำไมต้องหาจังหวะเอาคืนนี้ครับ จังหวะเอาคืนก็ใกล้ดิไม่ถึงก็ถึงก็ตามได้หลายหมัดดิหมัดหนึ่งหมัดสองไม่ถึงก็3 4 5ไปดิ โดนจิ้มอีกแล้วโดนจิ้มอีกแล้วถ้าขยับนี้โดนจิ้มอีกแล้ว ถึงตัวไปนี้ครับ ต้องขึ้นล่างลงล่างขึ้นบนลงล่างขึ้นบนไปเรื่อย เต้นอย่างนี้ปุ๊บเขาก็เสียเปรียบอะไรรู้ไหมรูปร่าง ไม่ทันเขายาวมาถึงเขาเขาแย่เขาถึงแล้ว
ตะวันจะไปในทางสากลสมัครเล่นนะเนี่ย
เราหาช่องต่อยดู ว่าหาช่องว่างนั่นแหละหาช่องว่างดูนะหาช่องว่าง หลอกล่างขึ้นบนหลอกบนลงล่าง
โดนโดนโดน ต่อยหลายหมัดตะวันนะต่อยหลายหมัด
แต่ก่อนนะตะวันขี้กากของเขาแล้วตะวันนั้นเป็นดาวเด่นใน ค่ายแล้วเนี่ยรวมๆเนี่ย มวยทุกคนเลยนะเนี่ยยังเป็นยันพี่เละเลยเนี่ย เราเดี๋ยวรูปร่างเราต้องขยันขยันออกอาวุธเยอะๆปั้น
โยก
โยกไปโยกมาตาย
สายหัวไป
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ ดีนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
ไปลูกอึดนั่นแหละ
ต้องต่อยแบบนี้ต่อยพร้อมเขา เขาออกเราออกเขาออกเราออกเขาออกแล้วเราต่อยทีหลังไม่ทัน นั่นแหละออกตลอด ชิงออกก่อนเขายิ่งดี
ออกสิมันจะไปตั้งไม่ต้องกลัว
เย้นั่นแหละเห็นไหมโดนไหมล่ะ
เห็นไหม ออกก็ได้หมดอ่ะ
นั่นแหละออกก่อนแล้วก็ลงมาเลยขยับปุ๊บออกก่อนขยับปุ๊บออกก่อนอ่ะ ร้อยน้อยร้อยก็ต่อยก่อนแล้วก็ทีหลังไม่ทันหรอก ออก แล้วระยะหมัดตัวเองออกเลย มันต้องไปการระยะหมัดเขาหมัดตัวเองระยะหมัดตัวเองออกเลย หลายๆหมัดปัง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 ต่อยไปเลย ตึงตึง
หลายหมัดยืนรับมันโดน อ๋อเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่ารับจะเข้ามาทีหลังลูกไม่ทันแล้ว ต้องใส่ไม่ใช่บล็อกบล็อกด้วยใส่ด้วยบล็อกด้วยใส่ด้วยบล็อกลูกด้วยหลบด้วย แต่บล็อกอย่างเดียวบล็อกอย่างเดียวไม่นั่นแหละเขาขยับมาออกก่อนจิ้มก่อน ตึงตึง ไม่ถึงไม่ถึงก็ตามไปตามไปขยับไปหาเรื่อยไป ตึงตึงถอยมาทำไมหมุนมาเนี่ยหมุนข้างหมุนซ้ายตัวเองไปดิต่อยลูกเนี้ยพอเขาบล็อกปุ๊บหมุนออกไปข้างเลยไปซ้ายเลย